คิมเบอร์ลี่ภาพอบอุ่นวันเกิดคุณแม่โฟกัสที่ความสวยหม่ามี้และแคปชั่นเลยทีเดียว คิมเบอร์ลี่ฉลองวันเกิดให้คุณแม่อบอุ่นพร้อมหน้าที่พี่ชายคนกลาง และสามีสุดที่รักหลายคนโฟกัสความสวยของคุณแม่สวย นางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ภรรยาสุดที่รักของหมากปริญต้องบอกว่า เป็นคู่สามีภรรยาที่หวานคงที่ และโรแมนติกมากๆเรียกว่าก่อนแต่งงานว่าหวานแล้ว หลังแต่งงานหวานเพิ่มขึ้นจริงๆแฟนคลับสัมผัสได้ และอีกแรงเชียร์ที่หลายๆอยากเห็นภาพนั่นคือ baby สมาชิกใหม่ของครอบครัว ซึ่งหมากคิมเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เรื่องทายาทอยู่ใน plan เรียบร้อยแฟนๆรอลุ้นกันได้เลย และล่าสุดคิมเบอร์ลี่ได้พูดเรื่องมีหลานให้กับคุณยายในงานวันเกิดของคุณแม่ลินดาคุณแม่ของเธอเองต้องบอกว่าบรรยากาศอบอุ่นน่ารักมากเธอ และพี่ชายคนกลางฉลองกันเล็กๆ ด้วยการรับประทานอาหารอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรักความผูกพัน และคิมเบอร์ลี่ได้เขียนแคปชั่นไว้อย่างน่ารักว่า Happy Mommy's Day 02 11.2025 Thank you Lonerbeck แต่ยังไม่มีหลานให้ยายสักทีค่ะ นอกจากหลายคนจะโฟกัสที่แคปชั่นน่าเอ็นดูของเธอแล้วยังโฟกัสไปที่ความสวยของคุณแม่อีกด้วย ต้นฉบับความสวยของคิมเบอร์ลี่ได้มาจากคุณแม่เต็มๆเลย